ในภาวะที่เซ็ตเป็นขาลงนะครับ เรามาลองดูวิธีแรกนะครับหุ้นที่เราขาดทุนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดใจขายไม่ไหวจะทำยังไง เราเผลอตัวซื้อหุ้นไปตรงนี้ แล้วท้ายหุ้นมันพลิกเป็นขาลง และเป็นขาลงที่เกิดในเวลาเรื่อยๆกับเซ็ตด้วยนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าหุ้นของเราเป็นขาลง และเป็นขาลงคล้ายเซ็ตเลยตอนนี้เนี่ยหาแนวรับให้เจอครับ ว่าแนวรับถัดไปอยู่ตรงไหน ซึ่งรับถัดไปอาจจะเป็นแนวรับค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับ แนวรับฐานเดิมก็ได้ แนวรับฟิโบนัชชีก็ได้ หาแนวรับให้เจอรับถัดไปอยู่ตรงไหน แล้วเราก็จะไปซื้อเฉลี่ยตรงแนวรับครับ แต่จุดสำคัญก็คือ ท่านต้องคำนวณให้ดีว่าจะซื้อจำนวนหุ้นเฉลี่ยลงไปเท่าไหร่ ถึงจะทำให้การเด้งสั้นๆ ชนแนวต้านที่อยู่ด้านบนใกล้ๆไม่ผ่านแล้วย่อ แล้วเท่าทุนพอดี มาดูวิธีหนึ่งนะครับในการแก้พอร์ตที่เราติดหุ้นนะครับ แต่เราใช้วิธีของการที่ ขายเวลาหุ้นที่ติดอยู่มันเด้ง ทุกครั้งที่หุ้นเด้งนะครับ แล้วพอเด้งไปชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วย่อนะครับ เราก็จะไปขายตรงตำแหน่งที่ว่ามีอาการชนแนวต้านไม่ผ่านเนี่ยเราย่อขายไปก่อน ขายเสร็จแล้วนะครับ รอให้ราคาลงมาจนใกล้แนวรับที่อยู่ด้านล่าง เรามาซื้อใกล้แนวรับครับ พอหุ้นเริ่มเด้งอีกทีนะครับ ขายครับ ขายทำอะไรว่าใหม่ ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เน้นว่าซื้อกลับทุกครั้งซื้อด้วยจำนวนหุ้นที่เท่ากันนะครับ ถ้าเราทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย สังเกตไหมครับ เราจะมีเงินทอนออกมาทุกครั้งที่เราซื้อต่ำขายสูงตลอด